พระลูกหลานอยู่ในความสงบ วันนี้ศรัทธาศรัทธาญาติโยมทางไกลได้ ได้โอนปัจจัยเข้ามาสร้างเจดีย์ <laughs> พิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต วัดป่านาคำน้อย ถวายร่วมสร้างเจดีย์คุณลำแพนทองเนินทองเนน อุตรดิตถ์โอ้มาจากอุตรดิตถ์อุตรดิตถ์ลูกหลาน ถวายหนึ่งหมื่นบาท และคุณพา คุณพาสวี นาทีทอง ถวายอีกหนึ่งหมื่นบาท โอนเข้าบัญชีสองหมื่นบาทลูกหลานศรัทธาญาติโยมไม่ได้บุญได้หลาย <coughs> จตุปัจจัยกับกำลังรวบรวม เจดีย์พิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่มั่นก็เมื่อวานหลวงพ่อก็เข้าร่วมประชุม เกี่ยวกับแสงสีเสียงที่จะนำมา <coughs> แสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์ ตามสมควรก็ไม่ใช่ว่าจะให้มัน <coughs> หรูหราโออาวหวือหวาจนเกินไป ถ้ามิดจ้อยลอยเกินไปก็ดูดูมันก็ยังไงยุคยุคนี้สมัยนี้นะ เราก็ต้องมีบ้าง แสงสีเสียงบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยเพื่อให้เป็นผงชูรส เป็นชูรสให้คนลูกหลานเข้าไปศึกษา หลวงพ่อก็ฟังฟังดูว่าเออเอาให้นำไป พิจารณาดูนะลูกหลานนะทีมงานนะ หลวงพ่อก็ได้เข้าไปประชุมเมื่อวาน กันนานๆหลวงพ่อได้เข้าไปฟัง ฟังคณะกรรมการลูกหลานที่ดำเนินการดำเนินงาน สรุปแล้วลูกหลานของหลวงพ่อทุกองค์มีแต่เสียสละ เสียสละเพื่อส่วนรวมเพื่อส่วนกลางไม่ได้ แสวงหาผลกำไรในการ มาในการประชุม มาเห็นแล้วก็จะทำยังไงให้ราคา ผู้ที่จะมาทำก็ไม่ให้ขาดทุน แล้วก็ไม่ให้กำไรมาก พวกคณะกรรมการของเราก็อยู่ยืนอยู่จุดกลางนี่แหละ เพื่อจะช่วยกันดูแลนะ <coughs> เมื่อวานนี้นะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันขึ้น สี่ค่ำเดือนเก้าปีมะเสงพระในวัดของเราจำพรรษากับห้าสิบสองรูปอย่างเก่าลูกหลาน แล้วก็ลงมาฉันวันนี้สี่สิบงดฉันสิบสอง ก็เมื่อเมื่อวานก็ฝนตกเมื่อวานลูกหลานนะฝนตกจน ตนตนบ่ายๆแต่เมื่อคืนนี้ก็หยุดละวันนี้ก็หยุดบิณฑบาต รู้สึกว่า เดินทางเดินบิณฑบาตก็แห้งนะบิณฑบาตได้สะดวกนะ ไม่ลื่นแต่เมื่อวานโอ้โห เดินบิณฑบาตกลัวจะหงายหลังลูกหลาน คลอนคอนกรีตเนี่ยมัน เดินไปมันลื่น <laughs> แต่ไปด้วยความระมัดระวัง <coughs> แต่วันนี้รู้สึกว่าบิณฑบาตเดินได้สะดวก ฝนหยุดละ แต่ก็มีหมอกควันนะเมื่อเช้านะแปลกเหมือนกันนะหมอกควัน เต็มไปหมด <coughs> นี่แหละ อันนี้ก็คือดินฟ้าอากาศลูกหลานและก็พร้อมกันหลวงพ่อก็ทราบข่าวจากลูกจากหลานศรัทธาญาติโยม บอกว่า <laughs> เขมรกับไทยไทยกับเขมร เขาจะหยุดยิงกันเที่ยงคืน <coughs> เที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ คืนที่ยี่สิบแปด <coughs> คืนที่ยี่สิบแปด ก็ดี เป็นคืนมงคลมหามงคลหยุดยิงกันจ้าลูกหลาน เพราะอะไรเพราะเป็นวัน พระราชสมภพเป็นวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่สิบ ลูกหลานหยุดยิงได้ก็ดีเหมือนกันนะ อย่าไปก่อกรรมก่อเวรกันลูกหลานต่างคนต่างอยู่ อยู่ในกรอบของใครของเรา ถ้าหากว่า ก่อกรรมก่อเวรกัน มันไม่จบอยู่เพียงคนสองคนนะ ต่างคนก็ต่างมีพี่มีน้องวงศาคณาญาติ เดี๋ยวก็ลากเข้ามา ดาดวากลากวงศาคณาญาติเข้ามา แต่แต่ละฝ่ายเอาไปมามันจบไม่เป็นนะท่าน มันใหญ่ไปเรื่อย เพราะนั้น การที่จะหยุดได้ ก็ดีดีมากๆเลยแหละหลวงพ่อเห็นด้วยอย่าไปหาฆ่ากันนะลูกหลาน ใครๆก็กลัวตาย ไทยก็กลัวตายเขมรก็กลัวตาย <laughs> แต่หลวงพ่อพูดหลวงพ่อก็ยังกลัวความตายใช่ไหม แต่กันนี้ไม่พ้นหรอกนะ <coughs> แต่ถึงยังไงก็ตามถ้าหากว่า <coughs> หยุด การปะทะกันแล้วก็ ต่างคนก็ต่างเจ็บนะ คนไทยของเราก็ คงจะได้ไป <coughs> บูรณะปฏิสังขรณ์บ้านเรือนของพี่น้องประชาชน ที่ <coughs> ถูก ทำร้ายทำลายด้วยลูกกระสุนด้วยลูกระเบิด อันนี้ก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน แต่ที่ยังไงก็เอาเถอะนะ ต่างคนก็ต่างเจ็บแต่ที่ยังไงประเทศชาติบ้านเมือง ชาติไทยของเราก็อย่าไปทิ้งกันย้ำย้ำเวลาอย่างนี้ ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยช่วยกัน <coughs> พี่น้องประชาชนบ้านราษฎรบ้านเมือง อพอไปเห็นบ้านตัวเองแล้วก็โอ้ ใจจะละเลงละลายพอได้เพราะ <laughs> ถูก ลูกระเบิดถูกปืน ก็ไม่คาดไม่คิดนะลูกหลานนะ อันนี้ก็นี่แหละศึกสงครามมันเป็นอย่างนั้นนะลูกหลาน หลวงพ่อก็พูดในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาถ้าไม่พูดไม่กล่าวซะเลยก็ยังไงแต่พูดกล่าวขึ้นไปก็เหมือนกับ เอาเรื่องราวของทางโลก มาให้เป็นเรื่องยุ่งเหยิงวุ่นวายแต่ตามไม่จริงไม่ใช่นะลูกหลานนะหลวงพ่อมีแต่ว่า ทุกคนนะลูกหลานเอออย่าไปจองกรรมจองเวรกัน แต่ที่ยังไงกับการปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองก็ต้องมีนั่นแหละ ไม่มีได้ยังไง ขนาดมดแดงมันยังปกป้องรังของมัน เราเป็นคน ก็ต้องมีการปกป้องประเทศชาติ ให้ช่วยกันสรุปแล้วก็ให้มีความ มีความพร้อมเพรียงให้มีความสามัคคีกันรัก เมตตาสามัคคีกันจับมือกัน แล้วมีใคร เพียงพ้ำ ทุกข์ยากลำบากก็ช่วยช่วยกันผู้อยู่ใกล้นะมองเห็นกัน รัฐบาลก็ของเราก็พอเป็นไปได้อยู่ ที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็มองมองดูดูกัน <coughs> อันนี้ก็ประเทศชาตินะลูกหลานแต่ส่วนตัวของพวกเราทุกท่านเหมือนกันนะลูกหลาน ไม่ใช่แต่มองไปข้างนอกนะมองเข้ามาหาตัวเองด้วยอย่าไปมอง อย่าไปลืมเจ้าของอย่าไปหลงเจ้าเจ้าของ <laughs> เจ้าของอีกสักวันหนึ่ง <laughs> เขาก็จะหามไปเผาไฟทิ้งเหมือนกันนะ เออเขาจะขุดขุดหลุมผังฝัง ศพเราอีกวันหนึ่งสักวันหนึ่ง ผู้คนมันต้องเป็นอย่างนั้นต้องคิดไว้ในใจอยู่เสมออันนี้ต้องคิดภาษาใจนะ แต่หลวงพ่อเนี่ยพูดภาษาใจให้ลูกให้หลานให้คณะสัตยาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่า ได้สำนึกสำเนียกเอาไว้ โกรธใครๆก็อย่าไปหาโกรธจนหัวฟัดหัวเหวี่ยงจนไม่ จนไม่ผีเผาผีจีกระดูกกันโกรธจนก็ไม่น่าจะถูกนะ ถ้ารักกันก็เหมือนกันรักกันจนจะจะฆ่าตัวเองตาย ต่างคนต่างฆ่าตัวเองตายมันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นอีกเหมือนกัน ทั้งรับทั้งรักทั้งโกรธ ทั้งโลภทั้งหลงมันเป็นเรื่องกิเลสทั้งนั้นนะ สรุปแล้วก็คือเรามาเกิดมาต่างคนต่างมาต่างคนต่างไป แต่ถึงยังไงต่างคนต่างมาก็จริงอยู่แต่ว่าต่างคนต่างสร้างคุณงามความดีหากัน อันไหนมันดี มาเจอกันแล้วอันไหนมันดีคิดดีทำดีพูดดีอย่าไปจองล้างจองผลาญกันอย่าไปทะเลาะวิวาทกัน อย่าไปรักจนจนเกินไป ไปหึงไปหวงกันเกินเกินไป เราอยู่ณสถานที่ใดก็รอบคอบอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะ เราอยู่ในวัดก็รอบคอบอยู่ในบ้านในเรือนก็รอบคอบ ทุกวันนี้เครื่องเอาเครื่องอำนวยความสะดวกมันมีมาก ทั้งไฟฟงทั้งไฟฟ้าทั้งถังกงถังแก๊ส อะไรมีมุกมากมายหลายๆอย่าง แต่ที่ยังไงการใช้สิ่งเหล่านั้นต้องระเวียงระวังนะลูกหลานนะ อำนวยเครื่องอำนวยความสะดวกมีเท่าไหร่ เครื่องจะมีโทษตามมาก็มีมากเท่านั้นเหมือนกัน อย่างชาร์จเครื่อง แบตเตอรี่แบตเตอรี่ไว้ในบ้านในเรือนก็เหมือนกันนะก็ระเวียงระวังถ้าออกมาแล้วก็ต้องถอดสายป้องสายปลั๊ก เวลาเราจะออกจากบ้าน ไปที่ไหน ลงคันองคันเอาไว้ให้ดีที่สุดนะ ไฟฟ้านะ แต่หลวงพ่อบอกอย่างนั้นนะบอกพระนะบอกพระในวัดหลวงพ่อนะ สาหลงสาราทานเราพวกเราไม่อยู่กับลงกันเอาสุดจุดกลางเอาไว้นะลูกหลานนะเพื่อไฟฟ้าลัดวงจร แล้วก็นี่นะใครไปอยู่ณสถานที่ใดก็ดู <laughs> เวลาเราเข้าไปห้องน้ำก็เหมือนกัน เข้าไปห้องน้ำเสร็จแล้วอย่ามีอย่าให้ขาดสติ บางทีไปคนไปถ่ายว่าเราไม่ล้างกระทั่งห้องน้ำตัวเองออกมา ดูดูก็จักจะเกินไปเหมือนกันนะ เวลาเราจะออกมาจากห้องน้ำต้องดูเราวางของอะไรไว้บ้างไหม ห้อยอะไรไว้บ้างไหม ของที่มีค่านะ ที่เราวางไว้นะต้องมีต้องมีสมาธินะต้องมีสติ ต้องมีสติต้องมีสมาธิ ก่อนที่จะออกมาจากห้องน้ำ เดี๋ยวนี้เราก็ได้ยินบ่อยๆหลายๆครั้ง บางทีก็ลืมของในห้องน้ำของมีคุณค่าต่างหากมีสร้อยแหวนเงินทอง ห้อยพระวิทยุไอ้โทรศัพท์ ถุงกระเป๋ากระเป๋า ไปวางไว้ละลืมออกมานะ นั่นแหละ สรุปแล้วก็คือ เวลาเราจะนั่งก็ต้องดูเวลาเราจะลุกไปก็ต้องดูเวลาจะลุกดูก็ต้องมองดูดูข้างหลังซะก่อนนะลูกหลานนะ คนโบราณเขาว่าอย่างนั้นนะ เวลาลุกเราลุกจากที่นั่งเราต้องมองดูข้างหลังลืมอะไรของไหม บูบี้ไหมที่เรานั่ง เรียบร้อยดีไหม มีอะไรไหมเราจึงค่อยเดินออกไป เวลาลุกจากที่นั่งเราต้องมอง มองที่นั่งซะก่อนยังค่อยออกไป เอาจนเป็นนิสัยนะ เป็นนิสัย ก่อนที่จะออกไปจากบ้านก็ต้องดูความรอบคอบทุกอย่าง ดับฟงดับไฟไหมมีอะไรไหมมีปัญหาอะไรไหม ก่อนที่จะออกปิดประตูบ้านไป <coughs> นี่แหละอันนี้คือความรอบคอบทั้งหมดนะลูกหลานนะ เพราะเราเลยเคยเห็นหลวงพ่อก็เคยมีเหมือนกันนะบางครั้งทั้งที่ทำไมมันลืมได้ยังไง <laughs> ทั้งที่เราก็คิดดีแล้วก่อนที่จะทำเอ๊ะทำไมมันลืมได้ยังไง มันก็ยังมีอยู่นะลูกหลานนะมันเล็ดลอดเข้ามาอยู่อันนี้ ที่หลวงพ่อเล่ากล่าวให้ฟังเป็นความเป็นเรื่องของหลวงพ่อนะลูกหลานนะ เป็นหลวงพ่อเป็นเรื่องหลวงพ่อที่บอกสิ่งที่มันไม่ดีในจุดนั้น หลวงพ่อจึงนำนำมามากล่าว มาแนะแนวแนะนำให้ลูกหลานได้ฟังว่าถ้าลูกถ้าลูกหลานทำอย่างที่หลวงพ่อว่า มันก็ไม่ดีแน่ๆ <laughs> มันคงไม่ดีแน่ๆไปหาลืมอย่างนั้น เขาไปห้องน้ำเลย เขาไปห้องน้ำแล้วลืมลืมล้างชักโครกนะเอ๊ะมันลืมได้ยังไงวะเออ <laughs> บางทีเราเข้าไปห้องน้ำเสร็จแล้วเรา ล้างเสร็จแล้วอะไรออกมาเนี่ย พอกลับเข้าไปเอ้าทำไม เออทั้งที่อยู่ในห้องส่วนตัวนะเอ๊ะ มันไม่น่าจะลืมนะว่ามันมันลืมได้ยังไงวะเนี่ยคือทบทวนนะ นี่แหละสรุปแล้วก็คือขาดความรอบคอบในช่วงนั้นมันแวบหนึ่ง พอมันแวบเท่านั้นแหละมันก็ ออกมาเนี่ยก็ไปเลยฮะ เออพอกลับเข้าไปเอตตายทำไมเป็นอย่างนี้วะ <laughs> เออนี่แหละหลวงพ่อว่าเวลาเราเข้าไปห้องน้ำทุกครั้งถ้าเป็นไปได้ ออกมาต้องมองซะก่อน ดูให้รอบคอบนะ เออแล้วก็ค่อยออกมาออกจากบ้านจากเรือนก็เหมือนกันต้องดูให้รอบคอบ เราชาร์จแบตเตอรี่แบตเตอรี่ไว้ไหม บางทีมันอาจเกิดมันเกินไปมันอาจจะระเบิดได้นะ ที่ บ้านนี่แหละ อำเภออำเภอสังปักชมอะไรไฟไหม้บ้าน เป็นยังไงเขาถาม สงสัยอย่างเดียวนะสงสัยชาร์จแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ไอ้โทรศัพท์งั้นแนวอื่นก็ไม่มีนะ เขาก็สงสัยนะอันนี้ก็สงสัยแต่ไฟก็ไหม้บ้านไปแล้วนะนะ อันนี้แหละอันนี้ก็คือ สรุปแล้วก็คือรอบคอบนะลูกหลานอยู่ณสถานที่ใดอยู่ณสถานที่ใดไปณสถานที่ใดไปพักณสถานที่ใดให้มีความรอบคอบไว้ในดีที่สุดนะ และก็พร้อมกันก็นี่แหละ หลวงพ่อก็บอกกล่าวนะว่าอย่าลืมเจ้าของอย่าหลงเจ้าของชีวิตของเรามีอันมีที่จุดจบนะ แต่หลวงพ่อก็ย้ำอีกจุดหนึ่งที่ที่พระพุทธเจ้าสอนว่า มันไม่มีไม่จุดจบแต่เฉพาะเผาไฟแล้วก็จบไม่ใช่มันจะต้องไปสู่สัมปรายิกภพอีก ภพหน้าชาติหน้ามันมีอีก แต่ภพนี้มันหมดแต่มันออกจากภพนี้ชาตินี้ไปแล้วนะ ถ้าเราทำดีหรือเราทำชั่วนะ ถ้าเราทำชั่วกรรมชั่วมันจะตามให้ผล ถ้าเราทำกรรมดีกรรมดีจะตามให้ผล เเมื่อเราทำกรรมดีตามให้ผลมักชายไปเกิดไปเกิดเป็นสถานที่ใดก็ได้ เพราะเรามีเป็นคุณงามความดีพาไปใช่ไหม เหมือนกับเรา เมื่อเราไปต่างประเทศอย่างนี้ เรามีแต่สร้างคุณงามความดีในประเทศไทยใช่ไหมล่ะ เป็นที่รู้กัน เป็นเป็น ทางมีแต่สร้างคุณงามความดีกิตติศัพท์ชื่อเสียง คนงามคนคนทำคนดี ในประเทศไทย พอเราออกไปต่างประเทศคนต่างประเทศเขาก็ได้ยินกิตติศัพท์ใช่ไหมเขาก็ต้อนรับขับสู้ดีเพราะเหตุอะไรเพราะ เราเป็นคนดีใช่ไหมล่ะ ถ้าเราเป็นคนเลวล่ะสิ <laughs> คนเลวในประเทศชาติชาติไทยของเรา เออพอออกไปต่างประเทศเขาก็กีดกีดกันไม่ให้เข้าประเทศของเขาอีกต่างหาก เออพอเข้าประเทศมันเข้ามาทางไหนเขาจะตับจับตามองอีกต่างหากทีนี้ เออเพราะอะไรเขาจะหาจะลงโทษอีกต่างหาก เออเขาจะหาโทษดูจับตามองอีกต่างหาก เนี่ยนะ คนชั่วกับคนดีมันต่างกันอย่างนั้นนะ อยู่ในโลกก็ต่างกันถ้าไปเมืองผีก็มาต่างกันอีกเหมือนกันนะลูกหลานนะ ถ้าไปสู่สัมปรายิกภพไปภพหน้าชาติหน้าก็ลักษณะอย่างนั้นนะ ถ้าเราทำคุณงามความดี เทพเจ้าเราเทวา ทุกหมู่เราก็ให้ความต้อนรับขับสู้ดี ถ้าเราทำสิ่งที่มันไม่ดีทำกรรมชั่วนะ ใครจะต้อนรับนี่แต่ก็เปิดประตูนรก <laughs> คอยรับเรานะ ประตูสัตว์ที่ไรฉานประตูเปรตเราคอยรับ คอยรับความชั่วของเรานะ เพราะนั้นให้พวกเราได้เกิดมาได้พบพระพุทธศาสนาได้พบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ควรจะสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศล การสร้างบุญสร้างกุศลก็ไม่ใช่ว่า หลวงพ่อประกาศได้สร้างเจดีย์ได้ก็มีอะไรจะขายไร่ขายนา ขอขอดหลอดเล็มมาทำบุญก็ไม่ใช่หลวงพ่อไม่ได้ให้เป็นอย่างนั้น ถ้าเดือดร้อนนะอย่านะลูกหลานนะ แต่ไม่เดือดร้อนเออช่วยกันทำ บางคนมันก็ต่างกันใช่ไหม บางคนก็มีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านก็มี เออผู้อย่างนั้นคือเอามาช่วยช่วยกันนะลูกหลานผู้ไม่เดือดร้อนนะ สร้างบุญสร้างกุศลนะถ้าใครผู้เดือดร้อนก็อย่านะลูกหลานนะ หลวงพ่อก็ย้ำแล้วกล่าวอีกไม่ให้ใครเดือดร้อนในการสร้างบุญสร้างกุศลที่หลวงพ่อประกาศไป แต่ส่วนที่จะทำที่อื่นหลวงพ่อไม่ได้ว่านะ สุดแท้แต่สำหรับมาทำกับหลวงพ่อหลวงพ่อ ถ้าทำมาแล้ว ตกทุกข์ได้ยากไม่สบายใจหลวงพ่อก็ไม่สบายใจอีกเหมือนกันโอ้อย่าอย่าลูกหลานอย่าทำนะ หลวงพ่อก็จะบอกอย่างนั้น ถ้าหากว่าลูกหลานทำด้วยความ สบายใจ ถ้าหากว่าข้าว หลวงพ่อครับจงพ่อขาถ้าจะให้หนูรวยซะก่อนจะทำบุญ หนูคงไม่ได้ทำนะหนูขอขอร่วมสัก อันนี้สักหน่อยหนูไม่เดือดร้อนนะผมไม่เดือดร้อนหรอกครับ ได้ไหมได้ถ้าเป็นอย่างนั้นต้องคิดให้ดีซะก่อนยังค่อยทำมันได้นะ ถ้าว่าทำไปแล้วมาบ่นทีหลัง เพราะเอาเงินก้อนนั้นมาทำจึงได้เดือดร้อนถึงขนาดนี้ลูกไม่ได้เรียนหนังสือ ไปที่ไหนก่อนนั่นนะเพราะ หมด ตัดไม้ตัดมือ ถ้าไปบ่นถึงขนาดละยามันไม่ได้บุญนะลูกหลานนะ ไม่ได้บุญเพราะอะไรเพราะมันเดือดร้อน ตนเองเมื่อภายหลัง นี่แหละจุดตรงนี้แหละจุดหลวงพ่อเคยได้ยินได้ยินมา หลวงพ่อในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อก็ย้ำกล่าวไว้อยู่เสมอนะลูกหลานนะ นี่แหละ แต่ว่าถึงยังไง หลวงพ่อก็คิดว่าบุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่มั่นก็ดีหลวงปู่เสาก็ดีหลวงตาก็ดี ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้สังสมบารมีของท่านมามากพอสมควร ถ้าเราทำขึ้นไปเราทำเพื่อบูชาพระคุณของท่าน เราก็ไม่ได้ทำเพื่อ เอ่อเพื่อเรา เอ่อเพื่อเราก็เพื่อ เราก็เพื่อได้บุญกุศลท่านเอง เอ่อแล้วก็หน้าตาเราจะไปเอาไปทำไม อีกสักวันอีกอีกไม่มีไม่อีกไม่กี่วันข้างหน้า <laughs> หลวงตาหลวงปู่หลวงพ่ออิฐจะหน้าใหญ่หน้าบานขนาดไหนก็เขาก็จะเอาไฟเผาหน้าหลวงพ่อทิ้งทั้งหมด <laughs> ยังเหลือแต่รูปภาพเท่านั้นแหละทีนี้ เผลอๆรูปภาพก็อยู่ไปอีกนานเท่าไหร่ นั่นแหละหลวงพ่อไม่ได้มุ่งหวังอย่างนั้นลูกหลาน หน้าตามันแต่แต่ว่า คุณงามความดีอยู่ในจิตใจเราได้ทำคุณงามความดีไว้อันนั้นแหละดี แต่ว่าทำไมไปหามุ่งหวัง ไปเอาเงิน ศรัทธาญาติโยม มามามาทำมาร่วมมาทำ ก็ทำให้เขาไม่สบายใจเดือดร้อนนะ แต่หลวงยังบอกก็ยังบอกเลยอย่าให้เดือดร้อนนะลูกหลานนะ แต่ผู้มาทำก็มีเห็นด้วยไหม ในการทำอย่างนี้เห็นด้วยไหม ถ้าเห็นด้วยเอามามาทำร่วมกัน ถ้าไม่เห็นด้วยก็อย่านะลูกหลานนะหลวงพ่อก็บอกอีกถ้าไม่เห็นด้วยอย่านะ ทำทำไมไม่เห็นด้วยไม่คิดว่าจะได้บุญ แต่หลวงพ่อผู้ทำหลวงพ่อมั่นใจ มั่นใจในเกินร้อยเกินพันว่า งานชิ้นนี้ทุนตัวนี้น่าลงทุนนะลูกหลาน หลวงพ่อมีแต่ประกาศน่าลงทุน หุ้นตัวนี้น่าซื้อไว้นะลูกหลานนะ ถึงมีเงินมากเงินน้อยก็น่าซื้อไว้นะลูกหลานนะหุ้นตัวนี้นะคิดว่าเป็นประโยชน์ ต่อพุทธศาสนาต่อสาธารณชนต่อลูกต่อหลานของเราต่อไปภายภาคหน้า เป็นการ เป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งการศึกษา แนวปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นยุคนี้สมัยนี้เป็นยุคที่เฟื่องฟูดวงโด่งดัง ในยุคที่หลวงพ่อเกิดมาเป็นที่ยอมรับกันทั่วหน้าเรื่องศีลธรรมจริยธรรมมันดีงาม เรื่องศีลสมาธิปัญญาสมาธิท่านสอนยังไงปัญญาท่านสอนยังไงทางวิปัสสนาปัญญา ท่านถอดถอนกิเลสตัณหาราคะโทสะอย่างไร นี่ เราหาได้ศึกษาได้ในแนวแถวสายหลวงปู่มั่น หลวงพ่อก็จะพิมพ์เป็นหนังสือหลวงตามหาบัวให้ลูกหลานได้ฟังอีก หนังสือหลวงปู่ล่าก็มีหนังสือหลวงครูบาอาจารย์มากมายหลวงปู่ดุลหลวงปู่อะไร ที่เป็นธรรมเทศนาของท่าน ก็มีมีดล้วนแล้วแต่พูดยังไงมีแต่ มีแต่จ่อลงไปหาที่ ที่พ้นทุกข์เท่านั้นแหละ ถึงจะพูดทางอื่น ไล่ลำทางมวยทางอื่นก็ดี ไล่ลำมวยทางอื่นมากก็ดี แต่จุดประสงค์ก็คือยอดคางว่ากันนะ กำปั้นต่อยยอดคาง อันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละ ถึงจะพูดเรื่องศีลเรื่องสมาธิอย่างนี้ก็ตาม พอผลในสุดจ่อเข้าไปหาตัวผู้รู้คือใจจะทำยังไง พิจารณาใจยังไงใจจะเกิดความเบื่อหน่ายคลาย จิตใจจะหลุดพ้นจากอาสวะกิเลส จะมามาจะไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี่แหละจุดนั้นน่ะ จะทำจิตใจยังไงจึงจะรู้แจ้งเห็นจริงในธรรมอันบริสุทธิ์ในจุดนั้น มีแต่เพ่งมองจุดนั้นอย่างเดียว คือจุดธรรมะธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นให้ลูกหลานนะให้ศึกษา ที่หลวงพ่อพูดให้ฟังเนี่ย ให้ลูกหลานทั้งหลายศึกษาพระลูกพระหลานของหลวงพ่อที่เขามาให้ศึกษาและก็ฟัง อ่าน ศึกษา สุตตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการได้ยินได้ฟังจินตามยปัญญาปัญญาเกิดจากการจินตนาไข้ควรทบทวน สิ่งที่ได้ยินได้ฟังจินตนาการทบทวนดู แล้วก็ภาวนามยปัญญานั่งทำจิตใจให้สงบจิตใจให้เป็นหนึ่งจิตใจให้นิ่ง และเมื่อจิตใจนิ่งจิตใจสงบแล้วก็นำมากันกรองไตรตรอง ธาตุสี่ขันธ์ห้าเราเป็นยังไงมันจะอยู่นานทักเท่าไหร่ตาหูจมูกลิ้นกายใจอีกสักวันหนึ่งนะเท่าแก่ชรามานะแก่นะเจ็บนะตายนะ มันไม่ใช่ตัวตนของเรานะถ้าเป็นของเรานะ อย่าแก่นะอย่าเจ็บนะอย่าตายนะมันก็ต้องฟังอันนี้มันไม่ฟัง เออมันต้องแก่เจ็บตายไปตาม สภาพของมันเนี่ย ร่างกายเป็นอนิจจังของไม่เที่ยงฮะสิ่งไหนไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ ถ้าเราไปยึดก็เป็นทุกข์แล้วสิ สิ่งไหนเป็นทุกข์เราจะมายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวตนได้อย่างไร เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนของเราปล่อยวางฮะ นี่แหละหลักธรรมคำสอนของ พระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจะให้คิดอย่างนั้นนะลูกหลานนะ อันนี้ก็ขอไม่ให้ลูกหลาน ใช้สติใช้ปัญญาเนี่ยว่า สุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญา ผลในสุดกัน สุสุสังลัสเตปัญญังนะ ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ฟังให้รอบด้านนะ จะไปฟังหน้าเดียวใครพูดก็ตามให้ฟังฟังรอบด้านพอทางเรามาพิจารณาดู มันมี โดยมากเลยมันมีเหรียญมีสอง เหรียญมีสองหน้าทั้งนั้นนะ <laughs> ต้องดูให้ดีนะ มันเกิดประโยชน์มากน้อยยังไงแค่ไหน อันนี้ตรงเราต้องใช้ปัญญาใช้ใช้ความรอบคอบนะ ใช้ความท่านเอา ถ้าเรารอบคอบทุกด้านทุกสิ่งทุกอย่างนั่นนะ เอาตัวรอดได้ เบื่อหน่ายคลายหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสได้นะลูกหลานนะ เอารับพรนะทีนี้นะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะเดี๋ยวหลวงพ่อจะให้พรให้พรองค์เดียวก็ได้นะวันนี้นะรับพรนะลูกหลานนะนานๆหลวงพ่อจะให้พรองค์เดียว <coughs> ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารสูยถามณิโชติระสูยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีเลจานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวันโนสุขังภาลังอายุวัฏกา ธนวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกาพลวัฏกาวันวัฏกาสุขวัฏกาโหนตุสัพพทา ทุกขโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสาสยสิทธิทานังลาพังโสติภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโพคังวุธีจะยัสวาสตวัสสาจะอายุ จะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา